เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับคันนี้ เป็น Honda City ครับปี 2004 สวยใสกริบเลยครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน สภาพก็ดีพร้อมใช้งานทางไกลได้สบายครับ เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ออโต้ นะครับใช้งานได้ 2 ระบบนะครับคันนี้แก๊สและน้ำมันครับ ก็ประหยัดประหยัดกันไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง รถสภาพพร้อมใช้งานได้เลยเล่มเอกสารชุดโอนครบ รูปทรงสวยๆตามนี้นะครับ กับราคา 75,000 บาทครับคันนี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ครับ Honda City ปี 2004 นะครับ รีวิวดูกันรอบๆครับ สีสันสวยเงางามตามนี้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ครับ เบาะผ้าสภาพดีครับ ไม่ขาดเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า สภาพสวยๆเลยห้องโดยสารนะ สวยๆเดิมๆทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ หางยางอะไหล่นะครับ ติดแก๊ส ห้องเครื่องก็ตามนี้ครับ เป็นแก๊สระบบหัวฉีดครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ